ตกปลาหน่อยครับ บ่ถือโอ้ยังวืนวืนวืนอยู่หม้องเก่าอยู่ครับ เอา ได้แหน่ละเศร้าเลยบ่ ฟองจอดๆอยู่ครับ บ้าเพิ่นนี่ จอบแต่สิฟูแท้เดี๋ยวนี้ โอ้ คือเป็นตัวใหญ่แท้ล่ะ สิกัดให้เฮาบ่ฮึ แต่ตัวใหญ่อยู่โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับ กัดระโดดย่อนสายมาเลยนะครับ อึ๊บ เดี๋ยว โอ้ ได้ดีอยู่ครับ สามสี่ขีดได้อยู่ดอกตัวนี้ ฝนตกเมื่อคืนนี้นะครับ โอ้ ใส่ดีอยู่ครับนี่ สามสี่ขีดได้อยู่ เม็ดมะขามสีขาวครับเต็มปากเต็มคำเลยตัวนี้ ขยับอยู่หลายไหม ฝากผลงานนะครับ กบยางไทภู สุดยอดครับ อืม ฟองแตกจวดเลยครับ หมดขี้ตมนี้บ่ลือ อวยมาใส่ครับผมเบิ่ง นี่เด็นี่เด็ใส่โล โอ้ โอ้ นะครับ โอ้ ใส่โล ใส่โลใส่โลใส่โล โอ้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  พึ่งอย่าพึ่ง มัดคอไปเลยนะครับตัวนี้ โอ้ โอ้ขอตุ่มแล้วครับ ตุ่ม เดี๋ยว เอาเรือเข้าไปครับ เอ้ย เดี๋ยวนะครับ สักครู่สักครู่ ฟองจวด โอ้ นี่ครับ ใส่ โอ้โห มาแล้วครับ มันกอเหงือกนะครับ โอ้ย กัดแล้ว หมดลงเลย ตอนแรกเห็นเป็นฟองขึ้นนะครับฟองจดขึ้น มันกินเข้าไปทางใดบ้าง เบ่งสัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับแป๊บ หาทางไป แบบนี้ โอ้ โอ้ จะเป็นตะเลิกแท้ อ๋อ อืมมึงนะครับ มึงตัวป่า เหยื่อ พวกนะครับอยู่ในหูคอสีขาวนะครับเม็ดมะขาม สองจุดห้า เซน ตีไปไม่แรกเห็นวุ่นโลดฟองจวดขึ้นโลดครับ ใหม่สอง นึกว่าเป็นนี้ครับ บ่มี gripper นะครับ สองว่ามันหนีไปแล้ว เรียบร้อยครับ วือมาบับหลอดอ่าทูฟี่ทูฟี่ทูฟี่ ครับฝากผลงานนะครับ เม็ดมะขาม สองจุดห้า เซนเหยื่อหน่อยแต่ป่าบ่น้อยครับ ฝากผลงานครับกบยางไทภู สุดยอดครับ